สี่คืน แล้วสลิปเนี่ยผมลงไปล้านกว่าไอ้เหี้ยห้าแสนห้าตรงไหนมึงขึ้นมาดูดิ
เดี๋ยวมึงจะเปิดไลฟ์สดมึงมาเลย
พี่เปิดสลิปให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงแม่งทะเลาะกับเมียแล้วแม่งมาลงที่งานผม แต่ผมเนี่ยมีความอดทน เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่อิวใช่ไหมผมเนี่ยไม่มีความอดทนผมนับหนึ่งถึงร้อยถึงร้อยก็แล้วแต่ไม่ขาดแล้วแต่ทำไงได้เว้ยผมหากินอาชีพนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะ ผมนี่จัดงานเสร็จตรงเนี้ยวันก่อนตีสี่ เจ็ดโมงแม่งโทรมา ให้ผมอะฟังด่าเมียมัน ผมต้องตื่นมาฟังอะ ผมเป็นคนเจ้าเอ่อเจ้าของงานใช่ไหมครับผมต้องมารับรู้ปัญหา แต่ว่าพี่อิวไม่มีสปิริตเลยพี่ทะเลาะกับลิลลี่แต่มาลงที่งานผมมันใช่เหรอ เดี๋ยวผมเปิดคลิปเสียงให้ฟังนะครับ พี่ลิลลี่แม่งรักผมเว้ยแต่แม่งไม่รู้ว่าแม่งโดนหักหลังอยู่การกระทำที่แม่งทำกับผมอะ แม่ง กระจอก ถึงมันถึงไม่เป็นหมาป่าไง วันเนี้ย ผมอะขอโทษแฟนๆอิวนะครับแต่ผมจะเปิดทุกอย่างเลยขึ้นจอด้วยขึ้นเสียงด้วยพี่ชัยเปิดคลิปวิดีโอตอนแม่งด่าเมียตอนเจ็ดโมงมาให้ผมปลุกฟังหน่อยได้ปะ โมง ก็ไม่มา นัด sound check สิบโมงก็ไม่มา
อุปกรณ์เสียงเนี่ยอยู่เขานะครับพี่อยู่คนที่ติดต่องานกับคุณลิลลี่อ่ะ
ครับ
ไม่ได้นำอุปกรณ์มาครับพี่ในเวลาในเวลาที่ที่ต้องทำงานอ่ะ
ครับ
แล้วก็ผลักนัดศิลปินทุกคนเลยครับพี่เจ็ดโมงอ่ะพวกผมร้องยังไงอะครับพี่เจ็ดโมง sound check อ่ะ มัน sound check กันไม่ได้อยู่แล้วพี่
ครับ
ครับ sound check ยังไงก็ไม่ได้ครับพี่เพราะว่าเสียงมัน boost ไม่ขึ้นใครทั่วโลกก็รู้ว่ามัน sound check เจ็ดโมงเช้าไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคนติดต่อนะไม่ได้มาเองครับพี่แต่ใช้ศิลปินทุกคนไปกองกันเจ็ดโมงเช้าที่นู่นผมเลยสั่งทีมงานเองว่าจะไม่ต้องเอาตีนเหยียบเข้าไปครับพี่ถ้าผมไม่ได้สั่งแล้วก็พี่ผมมาย้ำหลายครั้งแล้วพี่พี่จ้างผมเล่นหรือเปล่าจ้างผมพี่ต้องติดต่อผมพี่ผมไม่ได้ตังค์ครับพี่ผมไม่ได้ตังค์ผมเพิ่งได้ตังค์ไม่กี่นาทีก่อนหน้าที่พี่โทรมาเนี่ย
ครับ
ทำไมพี่ติดต่อผมในเวลาในเวลาที่จ่ายตังค์ผมพี่ไม่ใช่จ่ายตังค์พี่ที่ไหนนะศิลปินทุกคนเลยครับพี่เจ็ดโมงอ่ะพวกผมร้องยังไงครับพี่เจ็ดโมง
ครับ
sound check อ่ะผมมาเนี่ยผม sound check กันไม่ได้อยู่แล้วพี่
ครับ
ครับ sound check ยังไงก็ไม่ได้ครับพี่เพราะว่าเสียงมัน boost ไม่ขึ้นใครทั่วโลกก็รู้ว่ามัน sound check เจ็ดโมงเช้าไม่ได้ แต่ว่าคนติดต่อนะไม่ได้มาเองครับพี่แต่ใช้ศิลปินทุกคนไปกองกันเจ็ดโมงเช้าที่นู่นผมเลยสั่งทีมงานเองว่าจะไม่ต้องเอาตีนเหยียบเข้าไปครับพี่ถ้าผมไม่ได้สั่งแล้วก็พี่ผมย้ำหลายครั้งแล้วพี่พี่จ้างผมเล่นหรือเปล่าจ้างผมพี่ติดต่อผมพี่
เสียงเสียง เดี๋ยวผมจะดูตั้งแต่แม่งไม่ sound check แต่ผมมาเตรียมพร้อมตั้งแต่หกโมงเช้า หกโมงเช้าระบบ on ทุกอย่างแต่แม่งทะเลาะกับเมีย จนลิลลี่หนีกลับนะครับ ที่ไม่เห็นลิลลี่บนเวทีนี้เพราะว่าเขาทะเลาะกัน แต่ผมอะ ไม่ได้เป็นผัวเมียกับเขา ผมก็เลยได้แค่รับฟังแต่ไม่คิดว่าแม่งจะมากระทบกับงานผม อะตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ ขอขอตอนเจ็ดโมงหน่อยที่แม่งด่ากัน
ถ้ามันเล่นไม่ได้ผมวอล์กเอาครับพี่
เอ่อตอนเจ็ดโมงที่เขาพิมพ์มาครับ เนี่ย เฮ้ยผัวเมียทะเลาะกันอะแบบ มันมีอ่ะแป๊บนึงนะครับ ผมเห็นใจพี่ลิลลี่นะครับเมื่อวานพี่ลิลลี่อยู่บ้านพี่อิว แล้วเมื่อวานมีเรื่องแผ่นดินไหวถูกไหมครับ พี่ลี่เนี่ยมาที่สนามบินดอนเมือง แล้วรถติดอยู่ที่สนามบินห้าชั่วโมงก็เลยมาหาพี่อิวไม่ได้ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยสัตว์แต่ผมเป็นผู้จัดผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแต่ผมมารับฟัง พอแม่งไม่พอใจกันพี่ลิลลี่ไม่ง้อตอนเนี้ยพี่ลิลลี่เข้าข้างผมครับเพราะว่าแม่งน่าจะตัดขาดกันวันนี้เพราะผมด้วย แล้วผมเนี่ยเป็นผู้จัดเวทีแสงสีเสียงทุกอย่างอะ แม่งดีที่สุดที่มันเคยเล่นมาแล้วแล้วทุกคนอะเต็มที่ด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนมีอะไรอยากถามผมไหมครับ ยังไงนะครับ ดีเจมีครับพี่พี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่งแปดแสนกว่าแม่งบอกโอนโอนห้าแสนห้าไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดแม่เนี่ยโอนไปสามแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่ เหี้ยมึงรับงานผัวเมียมึงเย็ดแม่มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกูห้าหมื่นคนเยอะเกินสองพันเดี๋ยวแม่งคิดอีกแสนหนึ่งไอ้เหี้ยกูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้าย นี่ก่อนวันเนี้ยไอ้คนที่มันด่าผมว่าว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหม ก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีกห้าหมื่นอีกสามหมื่น ผมไม่ยอมมันเพราะว่าผมอะจัดกับมันมาห้ารอบตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับ มันมันเขาไม่ได้ไว้หน้าผมแต่ผมไม่รู้แม่งคุยกับเมียมันยังไงแต่ว่าเรื่องเป็นมาทั้งหมดอะผมอะเต็มที่ที่สุดเลยครับให้แม่งฟ้องเลยนี่ของเนี่ยแม่งก็เอากลับไม่ได้นะไออิวเนี่ยของไออิวอะ ของแม่งอยู่กับผมเนี่ยล้านกว่า แต่ว่าถ้ามันจะกลับมาทั้งหมดอะผมก็จะให้ทุกคนมารับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในงานรวมรวมแม้กระทั่งเวทีแม่ค้าทุกคนกาดรู้ว่าผมจ้างมาทุกอย่างแม่งมีราคาแต่ผมไม่ให้ของมันกลับ ก็ งานผมจะบอกยังไงอะผมเต็มที่มากอะถึงผมไม่ใช่คนที่นี่แต่ว่าผมตั้งใจมาจัดนะครับ แบบผมตั้งใจมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วแม่งมาด่าผมบนเวทีอย่างเงี้ยเย็ดแม่มันลูกผู้ชายหรือลูกกะหรี่วะไอ้เหี้ยกูอะตั้งใจมาแบบ กูไม่อยากให้มันเล่นตั้งแต่แม่งด่ากูเลยเว้ยแต่กูเห็นใจพวกมึงไงเงินน่ะกูไม่ได้อยากได้เลยเหี้ยแม่งแต่มันเจ็บใจอะกูลูกผู้ชายอะแต่กูว่าต้องเก็บไว้ในใจตะกี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้อะเย็ดแม่กูอยากจะสอยหน้ามันด้วยซ้ำแต่กูก็ไม่อยากทำให้ที่นี่แม่งเดือดร้อนไงเดี๋ยวถ้าทุกคนจะต่อเดี๋ยวผมจะให้ดีเจเปิดนะครับ แต่ว่าผมอะขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วผมมาครั้งแรกก็ทำให้ผิดหวังเลยครับ ขอโทษครับ